สวัสดีครับเซลอ้นหมาน้อยหมาดำคนดีคนเดิมนะครับผมโตโยต้าชัวร์ดีลักซ์คาอุบลวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอาชีพไหนออกรถได้ นะครับผม ก็คือจะออกได้แทบทุกอาชีพเลยนะครับผมเพราะว่า ทางเรามีโตโยต้าชัวร์ ทางเรามีโตโยต้าลิสซิ่ง ทาง <laughs> เรามีโตโยต้าลิสซิ่งนะครับที่พร้อมจะมาอุดรอยรั่วของ ไฟแนนซ์อื่นนะครับ ก็คือว่าบางหลายๆไฟแนนซ์ก็จะมีช่องอยู่ไม่รับลูกค้าที่ ทำธุรกิจแต่ไม่มีใบประกอบการพวกขายของพวกนู่นนี่นั่น ขายของ ขายกับเขาวจังซี่นะครับแต่ทางเราก็มีทาง บริษัทที่มาอุดตรงนั้นเนาะก็รับที่สามารถไปได้ ตรงนี้ก็เป็นประโยชน์ต่อลูกค้าทุกท่านเนาะ จริงๆ แล้วก็ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกแบบนี้ เห็นคลิปผมแต่ ลูกค้านะอยู่ เหนืออย่างสิเชียงรายเชียงใหม่กรุงเทพอยู่ใต้ มาเห็นคลิป เซลอ้น อยู่อุบล กลัวมันยุ่งยากเอ้ยไม่ได้ดูรถนู่นนี่นั่น กลัวแบบว่าออกว่าได้แบบอยู่ไกลกันบัดนี้ ทางเรามีบริการ จองออนไลน์นะครับผม ส่วนเรื่องเซ็นสัญญาเรามี partner ทาง ไฟแนนซ์เนาะที่จะออกไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะครับหรือที่ทำงานเนาะ แล้วก็มี บริการส่งฟรี เซ็นก็เซ็นฟรีส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมคือถ้าอยู่ใกล้ ถ้าอยู่แถวแถวใกล้ๆอุบลผมก็อาจจะ ขับไปส่งเลยอยู่บ้านแถมบ่สะดวกมารับนะครับ หรือว่า ถ้าอยู่ที่อื่นก็ขึ้นรถสไลด์เนาะถ้าอยู่ไกลหน่อยสัก200-300 โลขึ้นไปอย่างเสีย รถสไลด์ส่งรถสไลด์ไปให้ถึงหน้าบ้านนะครับ เรื่องข้อมูลรถเอ้ยถ้าเราไม่ได้มาดูบ่ได้มาเบิ่งรถจังซี่ บ่ได้มาเบิ่งรถเอง นู่นนี่นั่นเฮ็ดออนไลน์ทั้งเบิดถ้ารับแต่รถ หลายๆคนจะกลัวนะครับผมสิกลัวว่าคือดังผมคิดใส่เจ้าของเนี่ยหมายถึงว่า คือจังผมจะออกรถแบบนี้เฮ้ยเราบ่เคยเห็นโตรถ แล้วก็รถมันบ่แม่นราคาบาท2บาทเนาะ มันโห มหาศาลนะครับผมสำหรับ ผมเนาะ <laughs> ย้านบ่มั่นใจย้านบ่โอเค ก็คือ ทางเฮาน่ะคัดรถทุกคันนะครับพลิกคว่ำ จมน้ำชนหนัก อีกอย่างหนึ่ง กอใหม่ ตรวจเช็คอย่างละเอียดครับผม แล้วก็ซื้อรถจาก เฮานี่บ่ต้องอันนี้เนาะ บ่ต้องห่วงเลยคือว่าทางเราจะปรับสภาพให้ทุกคัน มีห้อยเล็กๆน้อยๆห้อย ขนแมวแบบนี้ เราก็จะขัดสีรอบคันให้ซักเบาะ หรือเบาะซัก พรม <laughs> หรือพรมเบาะมาซักให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ตรวจเช็คกว่า 280 จุดนะครับ เช่น ระบบไฟ ระบบเบรก แบตเตอรี่ เครื่องยนต์ ระบบส่งกำลัง นะครับผม ก็จะปรับสภาพให้ใหม่เบิด เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้พร้อม ลูกค้าก็ รอแค่ตามรอบเนาะเข้าศูนย์ ตามรอบนะครับผม พร้อมใช้งานเลย ขี่หล่อๆเท่ๆเลย รถหอมๆเลยครับออกไป แล้วก็มีรับประกันระบบส่งกำลัง รับประกันเครื่องยนต์ 1 ปีหรือ 50,000 กิโลเมตร นะครับ ปีหนึ่งหรือ 50,000 กิโลเมตร ก็ประมาณหนึ่งแหละ ลูกค้าส่วนมากก็จะเชื่อใจได้เหมือน ก็มีบางเคสเขาไม่ได้มาดูรถเลย เขามั่นใจในโตโยต้า เขาก็จองแล้วก็ทำสัญญาอะไรเรียบร้อยแล้วก็ส่ง ขึ้นรถสไลด์ไปให้เลยนะครับผม นั้นก็ ถือว่า ลูกค้ามีความเชื่อมั่นในแบรนด์เนาะ แบรนด์โตโยต้าชัวร์นะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆก็ เราจะคุยเรื่องไหนดี เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าลูกค้าอยากรู้อยากสอบถาม อะไรก็คอมเมนต์มานะครับ อยากรู้เรื่องหยังอยากได้ความรู้เรื่องหยังผมจะบอกแบบ เหมือนเราเป็นเพื่อนกันนะครับผม เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกัน จะไม่ได้เอาเรื่อง ธุรกิจมาคุยเนาะเรื่องรายได้รายนู่นนี่นั่นผม จะบอกเอาส่วนนั้นก็คือเอาความจริง เลยนะครับไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้ตัวเองหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนาะ คุยความจริงถ้าโอเคก็ เป็นแบบนี้นะ ควรระวังแบบนี้อันนี้บ่ควรเฮ็ด ผมอยากได้แบบนี้ก็คือว่าผมเคยออกรถแล้วเจอเซลล์ ที่เขาจะขายอย่างเดียวนะ แบบไม่ดูแลเราเลยบ่ดูแลเราเลยว่าเป็นจั่งใดจั่งซั้นจั่งซี้ บ่แนะนำ ผมก็เลยบ่อยากเป็นเซลล์แบบนั้น แนวแบบผมบ่มัก ว่าผมตอนนั้นผมไม่มีความรู้ เรื่องนี้แต่ตอนนี้มีแล้วก็อยากจะแชร์ก็อยากจะเตือนก็อยากจะด้วยความหวังดีอะครับผม ด้วยความหวังดี อยากบริการ นะครับ อาชีพไหน อาชีพนี้ ทำงานอยู่นี่ เงินเดือนประมาณนี้ ออกได้บ่ หรืออยากได้รถจักคันหนึ่ง ผ่อน 3-4 พันมีให้บ่ หาให้ได้บ่ ทักมาเลยครับผม เพราะว่าผม เอาจริงๆก็ไม่ได้โพสต์บ่อยๆเนาะ <laughs> ไม่ได้โพสต์บ่อยๆ หมายถึงไม่ได้โพสต์ทุกคัน ไม่ได้โพสต์ทุกคันนะครับผม แต่ของเราก็มีเยอะ มีรถเยอะ เข้าออก เข้าออกอยู่นี่แหละครับ ลูกค้าถามตอนนี้บ่มี เอามื้ออื่นมื้อฮื้อมีรถมาจั่งซี้ ผมสามารถติดต่อให้ จัดการให้ได้เบิดครับผม ถ้าเป็นคนแบบผม บ่มักออกจากบ้าน บ่มักไปไส ผมก็ทำออนไลน์ให้มันจบเลย ออนไลน์จบอีหลี มีเจ้าหน้าที่มาหาเฮาอยู่บ้านแค่เทื่อเดียว เจ้าหน้าที่มาเซ็นเรื่องผ่าน รถมาจอดหน้าบ้านเลย <laughs> เขามาส่งรถจอดหน้าบ้าน ถ้าเป็น ไม่อยากบอกว่าเป็น introvert แต่ว่าถ้าหลังเลิกงานแล้วผมบ่ไปไส <laughs> วันหยุดผมก็นอนอยู่เนี่ย หาแนวเฮ็ดนู่นนี่นั่น บ่มักออกไปทางนอกนะครับ จะเป็นคนประมาณนี้ ไม่รู้ว่าจะตัดรู้เรื่องไหม แต่ว่าอาจจะไม่ตัดเลยก็ได้ อาจจะเป็นคลิปนั่งเว้ายาวๆแนวซี้ เผื่อไว้เนาะ ส่วนไผ ใครอยากมาทดลองขับ หรืออยากมาหาผมนะครับ โตโยต้าชัวร์ ดีลักซ์ยูสคาร์อุบลนะครับผม ทางไปอำนาจเจริญ ติดกับปั๊มบางจากนะครับ มีหุ่นกันดั้มด้านหน้าเนาะ มีหุ่นกันดั้มข้างหน้าครับ ตัวบักใหญ่ เข้าไปแล้ว มีเซลล์มารับ หรือมีพนักงานมารับ สวัสดีนู่นนี่นั่น ก็บอกว่ามาติดต่อหาเซลล์อ้น เซลล์อ้นนะครับผม หมาน้อยหมาดำ เซลล์หมาดำ เซลล์หมาน้อย <laughs> เอิ้นได้เบิดครับ ผมก็จะอยู่ตรงนี้รอนะครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ 8 นาทีแล้ว ไม่รู้ว่าจะตัดเหลือกี่นาทีได้นะครับ อยากสอบถามอิหยังกะ ติดปัญหาอิหยังกะ คอมเมนต์ได้ครับผม หรือโทรติดต่อ หรือแอดไลน์มานะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้เนาะ จึ๊บๆ ตอนแรกว่าจะไม่ตัดดิ <laughs> แต่คงต้องใส่ข้อความนิดนึงเนาะ ข้างเทิงหัว ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ